สวัสดีค่ะสวัสดีคนนะคะ อยู่ในช่อง KandNot TV เช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft เช่นเคย ซึ่งพิเศษหน่อย เราได้มาอยู่ใน map ครบรอบ 15 ปีของตัวเกม Minecraft นั่นเอง ซึ่งมินิเกมในครบรอบ 15 ปีครั้งนี้เขาจะเป็นการแบบว่าเล่นมินิเกมต่างๆ เล่นไปเรื่อยๆ ซึ่งแจกของรางวัลด้วยนั่นเอง โอเคมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ากิจกรรมของเกม Minecraft ครบรอบ 15 ปีมีอะไรบ้างนะ ซึ่งก็จะมีเป็นรูปโลก item แล้วก็อันนี้คือจะเป็นของรางวัล ที่เขาให้มานั่นเองก็คือจะเป็น เอ้ยเดี๋ยวไม่เรียกของรางวัลดิ มันเป็น quest นั่นเอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปพวกสัตว์ต่างๆนั่นเอง ซึ่งจะมีใน quest ส่วนที่ไป item รูปโลก อันนี้ก็คือเป็นจุด warp ไปที่ต่างๆ นั่นเองอ๋อแล้วก็เรื่อง skin ที่น้องเอามาใส่ที่เอามาเล่นครบรอบ 15 ปีเนี่ย อันนี้คือไม่ได้แบบว่าน็อตเอา skin ธรรมดาเอามาใช้นะ ที่จริงคือเอา skin ของน็อตมา แต่พอเวลาเข้าเกมมามันเป็นอย่างนี้แทน แล้วสำหรับกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกว่าวิธีทำวิธีเล่นทำยังไงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูอันแรกกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงกันบ้าง โอเค เรามาถึง quest แรกกันเอง quest แรกอันนี้คือจะเป็น quest สำหรับ bunny หรือ quest กระต่ายนั่นเองเขาเรียกว่าอย่างนี้แล้วกัน quest กระต่ายอันนี้ก็จะเป็น quest ง่าย ๆ เลยนั่นเองก็คือ เราเข้าไปใน map การวิ่งวิ่งเร็วอันเนี้ย เป็นวิ่งแข่งขันนั่นเองก็วิ่งแข่งขันไปว่าใครเป็นผู้ชนะนั่นเองซึ่งอันนี้เขาก็ไม่ได้แบบว่านับว่าใครเป็นที่หนึ่งที่สองนะ อันนี้คือจะเป็นการแบบว่าใครถึงเส้นชัยแล้วก็ได้ทำกิจกรรมหรือภารกิจสำเร็จอะไรแบบนี้สำหรับภารกิจแรกก็คือเป็นการกระโดดนั่นเอง ก็คือทุกคนเห็นอันที่เป็นสีแดงแล้วสีเขียวอันนี้ไหม อันนี้คือจะเป็นการกระโดด ซึ่งใน quest อันแรกคือเป็น quest กระต่าย ก็คือเราต้องกระโดด อย่างเช่นสีเขียวหรือสีแดงเนี่ยให้ครบ50ครั้งภายใน map นั่นเอง ก็คือวิ่งกี่รอบก็ได้ให้ครบ50ครั้ง แล้วก็จะทำ quest สำเร็จแล้วก็ได้ item เป็นรูปหัวสัตว์มาด้วยนะ ซึ่งอันนี้คือเราก็เล่นผ่านไปแล้ว ลองไปลองเล่นมาเล่นไปเล่นมาก็เพลิน ซึ่งใน quest แรกนะอาจจะไม่ได้มีภาพมาให้ดูนะเพราะเราก็เล่นไปแล้ว ซึ่งในด่านวิ่งแข่งเนี่ยเขาก็จะให้วิ่งแข่งไปเรื่อยๆ ถ้าเหยียบเป็นพื้นสีส้มอันนี้คือจะเร่งความเร็ว ถ้าสีเขียวอันนี้คือจะเป็นการกระโดด ส่วนสีแดงก็จะเป็นการกระโดดเหมือนกัน แต่มันจะเป็นการแบบกระโดดแบบชิ่ง สีแดงเนี่ยคือจะชิ่งไปข้างหน้าด้านข้างอะไรก็ได้ จะชิ่งไปตรงไหนก็ได้สำหรับสีแดง มาพูดถึงเรื่องด่านเนี่ยคือก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะสำหรับด่าน เพราะด่านไอ้ด่านวิ่งแข่งอันเนี้ยในมินิเกมอันเนี้ยคือไม่ได้นับว่าใครเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามนะ ก็จะเป็นการสลับทำ quest ทำกิจกรรมเท่านั้นเอง ถามว่านะวิ่งไปวิ่งมามันก็สนุกนะ เนี่ยคือนะวิ่งไปแบบหลายรอบมากนะ ก่อนที่นะจะมาทำคลิปเนี่ย คือแอบไปเล่นนิดหน่อย แล้วตอนที่นะตกนะ มันก็จะ warp มาจุดที่เดิมเงี้ย แล้วก็แบบไปเรื่อยๆให้ถึงเส้นชัย อย่างที่บอกนะ quest แรกก็ง่ายๆเลยคือไปเหยียบแท่นกระโดดก็คือสีเขียวสีแดงให้ครบ50 ครั้งแล้วก็เข้าเส้นชัย แค่นั้นคือจบ โอเค ตอนนี้นะก็มาถึงเส้นชัยแล้วเรียบร้อยนะ ซึ่งถึงเส้นชัยก็จะประกาศผลด้วยว่า ใครทำเวลาเร็วสูงสุดแต่ก็ไม่ได้จัดอันดับกันนั่นเอง โอเค quest แรกก็อย่างที่บอกนะ กระโดด 50 ครั้ง โอเค ต่อไปก็เป็น quest ที่ 2 ก็คือเป็น quest รูปแมวนั่นเอง ซึ่ง quest นี้ก็ง่ายๆเหมือนกันเลย ก็คืออยู่ใน map นี้แค่เราเปลี่ยนหมวกเท่านั้นสำหรับ quest ที่ 2 ก็ง่ายๆนะ ทุกคนเห็นพื้นสีส้มข้างหน้าไหมสองอันเนี้ย พื้นสีส้มสองอันเนี้ยก็คือจะสามารถทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ซึ่ง quest ที่ 2 ก็ง่าย ๆเลยคือเราเหยียบพื้นสีส้มอันเนี้ยให้ครบ 100 ครั้งเท่านั้นเอง ง่ายๆนะสำหรับ quest ที่ 2 ซึ่งนะก็ใช้วิธีแบบง่าย ๆเลย ก็คือ วิธีแบบวิ่งไปวิ่งมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นอย่างเงี้ย ให้ครบไป100 ครั้งแล้วก็ค่อยวิ่งไปเข้าเส้นชัยแล้วก็จบ quest โอเค ต่อไปเป็น quest ที่ 3 quest ที่ 3 อันนี้นะก็ทำไปแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เสร็จก็คือเป็น quest สำหรับการยิง monster นั่นเอง ซึ่งอย่างเราจะพาไปอีก map หนึ่งนั่นเอง ซึ่งใน map เนี้ยคือ quest นี้คือทำไม่ได้ ต้องไปอีก map หนึ่ง โอเคมาถึงแล้ว ซึ่งใน map นี้ก็จะเป็น map การแบบต่อสู้นั่นเอง ก็คือจะเป็นต่อสู้กับ monster ให้เรียกง่ายๆ ก็คือเหมือนแบบเราอยู่ในยานอวกาศเนี้ย quest ที่3ก็ง่ายๆเลยนะ แค่กำจัด monster ทั้งหมด 350 ตัวนั่นเอง ซึ่งณตอนนี้คือนะทำไปแล้วประมาณ 200 กว่า 283 ซึ่งเหลืออีกหน่อยหนึ่งแล้วก็จะได้ โอเค วิธีเข้านะ กดไปคลิกอันนี้ เห็นปะนี่ที่เป็นจอยเกมตัว Minecraft แล้วก็รอเวลาสักหน่อย รอให้มันจับคู่ให้นั่นเองว่าเราจะได้แบบคู่กับใคร ซึ่งสามารถเล่นได้สูงสุด 4 คนนั่นเองในทีมหนึ่งอะที่เข้าไปในมินิเกมอันนี้ ซึ่งมินิเกมนี้ก็จะแบบง่ายๆ อย่างที่บอก ง่ายๆมากในมินิเกมเนี้ย เดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันเดี๋ยวนะขอตัดภาพไปตอนที่นะเข้าไปเล่นแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้นะก็เข้ามาในตัวมินิเกมเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งในทีมของเราก็จะมีทั้งหมด 3 คนนั่นเอง ซึ่งง่ายๆเลยคือทำการยิงธนู แล้วก็ยิงไปใส่นี่ monster ซึ่ง monster ที่โดนก็จะถูกแช่แข็งนั่นเอง แล้วทำการตีเช่นเงี้ยแช่แข็งตี นี่ก็จะเป็นการกำจัด monster นั่นเอง ตี แล้วก็ตีอย่างเงี้ย ซึ่งตีไปเรื่อยๆจนครบ 350 ย้ำว่าคือต้องตีให้โดนนะ ถ้าเรายิงธนูเฉยๆแล้วเราไม่ไปตีมันคือเราจะไม่ได้แต้มนะ ซึ่งในมินิเกมเนี้ยจะเป็นมินิเกมที่มีทั้งหมด 7 ด่านนั่นเอง ซึ่งแต่ละด่านก็จะเพิ่มเวเวลไปเรื่อยๆ ซึ่งในแบบเวเวล4เวเวล5นี่คือพูดเลยว่ายากมาก แล้วลองมาแล้วคือยากสุดๆ แต่ถ้าเป็นเวเวล1เวเวล2เวเวล3อันนี้ง่ายอยู่ ก็คือจะประมาณนี้นะ ก็คือยิงธนูไป แล้วก็ตี monster แบบนี้ แค่นี้ก็จะเป็นการกำจัด monster นั่นเอง และในระยะเวลาที่กำหนดนะ เราต้องไปโซนต่อไปนั่นเอง ซึ่งในโซนแรกก็จะถูกแบบทำลายไป เพื่อแบบทำลายเป็นโซนๆไป ถ้าเราจัดการ monster ทั้งหมดหรือว่าเวลาหมดอ่ะ ประมาณสัก1 นาทีอ่ะ ถ้าเราสามารถจัดการ monster ได้มากเท่าไหร่ก็คือจะนับเป็นแต้มสำหรับภารกิจของเรานั่นเอง และลืมบอกไปว่าภารกิจนี้อย่าลืมใส่หมวกสีเหลืองนั่นเอง แต่นะก็ไม่มั่นใจว่าตัวที่เป็นหมวกสีเหลืองมันเป็นสัตว์อะไรนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่คือมันเป็นสีเหลืองอันนี้คือใส่ด้วยนะ ในมินิเกมอันนี้ โอเค ทุกคนตอนนี้นะมาอยู่ด่าน5ซึ่งแบบตอนนี้คือยากมากๆ แล้วเพื่อนก็ตายไปแล้ว1คนนั่นเอง ตอนนี้คือ monster ดุมากๆเลยแล้วก็ตีแรงมากๆนะตอนนี้แล้ว monster ก็วิ่งเร็วนะแล้วก็ตาย อันนี้ก็จะเป็นการจบภารกิจนั่นเองถ้าเราตาย ไหนดูซินะผ่าน quest หรือเปล่านะผ่าน quest นะ ตอนนี้นะผ่านแล้ว ก็จะง่ายๆนั่นเอง ตอนนี้ quest นะก็ผ่านมาแล้วนะ3อัน ส่วนข้างล่างที่เป็น4อันนะอันนี้คือเป็น quest เฉพาะนะ ซึ่งทุกคนก็สามารถทำได้ในแต่ละ map 4 map นั่นเอง ตัดมาตอนนี้นะก็อยู่ใน quest ที่4นะ quest ที่4นี้ก็ง่ายๆเลยนะ ก็ไม่ได้ยาก ให้เราทำการใส่หมวกอย่างนะหาหมวกก่อนนะ ไม่รู้ว่าหมวกอันไหน โอเค ตอนนี้นะก็ทำการเลือกหมวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งอันภารกิจอันเนี้ยคือจะง่ายๆเลยภารกิจที่4ก็คือ เราต้องไปซื้อ item มา10อย่าง ซึ่ง item เนี้ยคือเราต้องไปหาร้านที่เขาขายของขวัญนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่ร้านนี้ อันนี้ร้านขายอาหาร เดี๋ยวเราไปหาร้านขายของขวัญกันนะ โอเค ทุกคนตอนนี้นะก็เจอมาร้านขายของขวัญแล้วเรียบร้อยนะ ซึ่งร้านขายของขวัญเนี่ยก็จะอยู่ในแบบโซนลับๆหน่อยนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้โซนไหนเราก็วิ่งทั่วเลย ซึ่งของขวัญที่ต้องซื้อก็คือเป็นของขวัญอันนี้ ทุกคนเห็นปะเป็นรูปหัวใจ อันนี้คือจะง่ายๆเลยนะ ซื้อมา10อันแล้วก็เอาไปให้เพื่อน โอเค ตอนนี้นะก็ได้มา10อันแล้ววิธีใช้ง่ายๆนะ แค่เราถือ item แล้วก็คลิกไปหาเพื่อนนั่นเอง นี่ก็ให้ไปอันนี้ก็คือจะนับเป็น1อันแล้วนะสำหรับ quest ที่4อันนี้ แค่เราวิ่งไปหาเพื่อนเท่านั้นนี่เดี๋ยวนะให้ดูนะนี่ นับไปแล้ว1อัน อย่างเช่นเนี้ยคนที่วิ่งอยู่เนี่ยซึ่งนะก็จะทำการวิ่งไปให้เลยคือง่ายๆเลยทุกคนทำได้ แค่วิ่งไป แล้วก็ นี่กดคลิกไปหรือว่ากดค้างก็ได้นะใครที่เล่นมือถืออ่ะ ก็จะเป็นการนับไปอย่างนี้นะอันเนี้ยคือเป็น2แล้ว แล้วคนที่อยู่นี่ก็จะให้ไป3แล้ว คนนี้4แล้วคนนี้ ให้ไป5ซึ่งการให้ของเนี่ย คือไม่สามารถให้กับคนที่ซ้ำกันได้นะหรือว่าคนที่ให้ไปแล้วคือไม่สามารถให้ของขวัญได้อีกซึ่งนั้นก็ต้องวิ่งไปหาสุ่มคนนั่นเองเพื่อให้ได้ภารกิจผ่านนั่นเองเห็นนะตัดภาพไปตอนที่ได้ภารกิจครบแล้วกันนะ โอเคคนสุดท้าย ให้เรียบร้อยแล้วซึ่งนี่ไงผ่านภารกิจแล้ว ซึ่งเราก็ได้ของขวัญไปได้สำหรับภารกิจที่4นั่นเอง ง่ายใช่ไหม โอเคต่อไปก็เป็นภารกิจที่5อันนี้แอบยากนิดนึง พอภารกิจที่5เราต้องใส่หมวกที่เป็นกิ้งก่าซึ่งเราต้องไปแมปด้านขวาข้างล่างนั่นเอง ในตอนนี้นะก็มาถึงในแมปนี้นะซึ่งมินิเกมอันนี้ก็จะค่อนข้างยากหน่อยนะอย่างที่เราบอกซึ่งมินิเกมก็จะมีประมาณสัก 4-5 อย่างนั่นเองซึ่งก็จะยากหน่อยนะใน ด่านที่มันประมาณสักด่านที่3ด่านที่4จะยากหน่อยที่เข้าเล่นก็ง่ายๆนะกดคลิกง่ายอันนี้ แล้วก็ในภารกิจอันนี้คือเป็นภารกิจที่5นะซึ่งภารกิจที่5นี่คือเราต้องไปในด่านที่จะเป็นด่านระบายสี ซึ่งเราต้องระบายสีให้ได้ทั้งหมด200บล็อกนั่นเองทั้งหมดนะ200บล็อก ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องแย่งกับเพื่อนคนที่แบบทาสีเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองเดี๋ยวตอนเนี้ยซึ่งตอนนี้นะก็ต้องรอเวลาก่อนนั่นเองซึ่งเดี๋ยวนะจะตัดภาพไปตอนที่เข้าเริ่มเกมเลยแล้วกันนะ โอเคตอนนี้นะก็เข้ามาในแมปแล้วนะก็จะง่ายๆเลยนะคือเริ่มแรก ก็คือเราต้องว่ายน้ำไปแล้วก็ไปในด่านแรกนั่นเองซึ่งด่านแรกก็จะง่ายๆเลยคือด่านแรกพอเวลาเราเข้าไปเราจะมีดาบ1อันซึ่งเราต้องจัดการ monster ให้หมดนั่นเอง ก็คือ monster แบบไปเรื่อยๆอย่างเช่นไอเนี้ย monster ตัวใหม่ ตัว skeleton ที่เป็นเราจำชื่อไม่ได้ skeleton อะไรนะเราต้องกำจัดให้หมด ซึ่งในมุมบนหน้าจอข้างบนนะก็คือมันจะมีเวลาบอกด้วยนะที่เป็นรูปหมัดสีส้มอ่ะมันก็จะบอกได้ว่ากี่นาทีคือจะจบในมินิเกมอันแรกนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องกำจัด monster เนี่ยให้ไปเรื่อยๆจนกว่าเวลาจะนับประมาณ4-5แล้วก็จะไปมินิเกมต่อไปนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราต้องกำจัดก่อน ซึ่งถ้าใครเล่นในมือถือก็อาจจะยากๆหน่อยนะเวลาแบบเลื่อนภาพแล้วก็ต้องเลื่อนมุมกล้องอ่ะ แล้วก็ตีอ่ะอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าใครเล่นในคอมก็จะง่ายหน่อยนะ โอเคต่อไปเป็นมินิเกมอันนี้คือเป็นมินิเกมที่นัทบอกนะอันนี้คือจะเป็นมินิเกมที่เราต้องแย่งกันทาสีนั่นเอง ซึ่งก็จะมีหลายรูปนั่นเองซึ่งในฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบรูปแอปเปิลก็ให้ดูนะในฝั่งขวาแล้วก็ระบายในฝั่งซ้ายให้เหมือนนั่นเอง วิธีใช้ไอเทมแปรงทาสีก็คือเราทำการกดค้างแล้วก็ปาไป เนี่ยแล้วมันก็จะปาสีไป คือปาไปตรงไหนก็ได้นะให้มันโดนบล็อกอันนั้น ซึ่งในมินิเกมอันนี้มินิเกมที่5เนี่ยก็คือจะนับเป็นบล็อกแต่ละบล็อกที่เราทาสีไปเองซึ่งแน่นอนว่าเราต้องแย่งกับเพื่อน ก็คือให้ได้ครบ200บล็อกนั่นเองก็จะผ่านภารกิจอันนี้ไป ซึ่งเราก็ต้องมาวนเล่นซ้ำนี้ไปเรื่อยๆให้ครบนะพอมินิเกมอื่นเนี่ยมินิเกมต่อไปมินิเกมที่3เนี่ยอันนี้คือจะไม่นับในภารกิจที่5นะ ก็ต้องมาทำมินิเกมทาสีอันนี้เท่านั้นนั่นเองสำหรับ quest ที่5นั่นเองโอเคไปมินิเกมต่อไปกันมินิเกมอันนี้ก็จะง่ายๆหน่อยนะก็คือเป็นมินิเกมทำเค้กนั่นเองซึ่งเราต้องไปหาส่วนผสมทำเค้กก็ง่ายๆเลยก็คือเราต้องใช้ไข่ไก่ข้าวนมแล้วก็น้ำตาลนั่นเองสี่อย่างนี้ เพื่อสำหรับการทำเค้กทำง่ายๆเลยก็คือเราต้องตีนี่เนี่ยเก็บไป แล้วส่วนไข่นี่คือก็เดินไปเก็บนะซึ่งไก่เนี่ยมันก็จะออกไข่เอง ส่วนนมเราก็ต้องไปเอาถังมาซึ่งถังมันจะอยู่ในหีบนะแล้วก็เอาไปรีดนมวัวมาแล้วเอาส่วนผสมมาใส่ตรงนี้ โอเคประมาณนี้ง่ายๆนะไม่ได้ยาก ซึ่งก็จะมีเวลาบอกแต่คือเราสามารถทำเค้กได้กี่ชิ้น ซึ่งคะแนนผลน่ะมันก็จะไปอยู่ในช่วงตอนที่จบมินิเกมนั่นเอง ส่วนต้นอ้อยก็ง่ายๆเลยนะวิธีก็คือตีไปแล้วก็ได้น้ำตาลมา โอเคตอนนี้เวลาก็จะหมดแล้วนั่นเองไปเราไปมินิเกมต่อไปดีกว่ามินิเกมอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะวิ่งไปออกสู่เส้นชัยนั่นเองก็ง่ายๆเลยแค่กระโดดไปวิ่ง เนี่ยวิ่งแล้วก็กระโดดกระโดดไปถึงเส้นชัยปุ๊บแค่นี้เราก็ชนะแล้ว ซึ่ง quest อย่างที่บอกไปนะ quest สำหรับ quest ที่5คือเป็น quest ทาสีเราต้องไปที่มินิเกมทาสีเท่านั้น ซึ่งอย่างนั้นจะโชว์ให้ดูว่ามันขึ้นไหม อันนี้คือขึ้นนะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ขึ้นนะทาไป56นั่นเองซึ่งมันก็ยังขาดอีกเยอะเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะมินิเกมนี้ก็อาจจะยากๆหน่อยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เราทำภารกิจที่5สำเร็จเลยแล้วกันนะ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้ว ตอนนี้นะก็ผ่าน quest ที่ 5 ไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองก็คือทาสีทั้งหมด 200 ช่องนั่นเอง โอเค เราไป quest ที่ 5 กันดีกว่า quest ที่ 5 นี่ก็จะง่ายๆเลยนะ quest ที่ 5 quest ที่ 5 เราต้องใส่หมวกที่เป็นรูปหมาป่า ซึ่งมันอันไหนเนี่ย โอเคนะเจอแล้ว ก็คือหมวกหมาป่าก็คือจะเป็นอันนี้นะ ก็คือจะเป็นสีเขียวมรกตนั่นเอง ซึ่งใน quest ที่ 6 ต้องไปทำในด่านอันนี้ นี่คือจะเป็นด่านนาฬิกาทรายนั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็ warp ไปที่ในด่านนาฬิกาทรายแล้วนั่นเอง ในด่านนี้ก็จะง่ายๆเลยนะ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนั่นเอง ก็คือจะเป็นด่านแบบแค่เราคลิกไปเนี่ยแล้วก็เริ่มต้นเกมนะ ใน quest อันที่ 6 อันนี้ก็จะง่าย ๆเลยคือ เราแค่เก็บเหรียญนั่นเอง คือเหรียญทองเห็นปะ เหรียญทองที่ตกๆเนี่ย คือเราต้องเก็บเหรียญนั่นเองให้ได้ทั้งหมด 75 เหรียญ แล้วก็จะผ่านภารกิจที่ 6 นั่นเองอ้อลืมบอกไปว่าในด่านเนี้ย คือเราต้องไปเก็บ ขวดกระปุกในนาฬิกาทรายนั่นเอง ก็คือจะเป็นแบบที่เป็นลูกกลมๆ ก็คืออันเนี้ย คือเราแค่วิ่งชนแล้วก็เก็บไปได้เลย ก็จะบอกเวลาให้เราอยู่นั่นเอง แล้วมันจะมี monster มาคอยขัดขวางด้วยนะ ก็คือแบบน่ารำคาญมากเลย คือมันเดินแบบมาตีเราเรื่อยๆอ่ะ คือแบบน่ารำคาญมากเลย ซึ่งเราก็จะทำการเก็บนาฬิกาทรายไปเรื่อยๆนะ แต่ละจุดมันก็มีนาฬิกาทรายแล้วก็มีเหรียญให้เก็บด้วยนั่นเอง แล้วก็จะมีกล่องสมบัติด้วย ซึ่งกล่องสมบัติเนี่ย คือเราต้องไปหากุญแจ แล้วก็ถ้าใครมาอยู่ตรงโซนบริเวณตรงนี้นะ อันนี้คือมันจะมีเป็นทางลับนะ ซึ่งจะมี item อยู่ ก็คือจะมีเป็นขวดนาฬิกาทรายแล้วก็เป็นชุดเกราะนั่นเอง ก็จะเป็นกางเกงมา แล้วมี monster ตรงนี้ด้วย นี่เนี่ยแล้วก็ลืมบอกไปว่า monster เมื่อเวลาเราฆ่าได้ก็จะได้เหรียญด้วยนั่นเอง เก็บไปและอันนี้ก็คือกุญแจ ส่วนกุญแจเราก็จะไปเปิดหีบนะ ซึ่งกุญแจมันจะมีหลายแบบนะ มันจะมีเป็นกุญแจเงิน กุญแจทอง และกุญแจเพชรนั่นเอง ก็คือเราต้องไปเปิดหีบตามกุญแจ ซึ่งมันจะดูง่ายๆเลยนะ ถ้าแบบจุดไหนมันมีกุญแจอะกำแพงถ้าเราสังเกตดีๆนะ มันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปกุญแจ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าหาหีบไปเจอมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่มันเป็นสัญลักษณ์รูปหีบอะที่มันเป็นรูกุญแจให้เห็นด้วย ซึ่งถ้าใครหากล่องสมบัติก็ต้องดูดีๆหน่อยนะ เพราะกล่องสมบัติมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นมันจะหาง่ายๆ ซึ่งมินิเกมอันนี้คือต้องขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะ ซึ่งเราก็ต้องไปหาขวดนาฬิกาไฟเพื่อมาเพิ่มเวลานั่นเอง ขวดนาฬิกาไฟก็จะหาง่าย ๆ ก็คือที่มันเป็นลูกกลมๆเนี่ย คือวิ่งไปเก็บแค่นั้นเลย แล้วก็มันจะมีตามแบบซอกมุมที่มันซ่อนไว้ด้วยนะ ก็ต้องรีบเก็บหน่อยนะ แล้วพอเวลาใกล้จะหมดเนี่ยอ๋อลืมบอกไปว่ามินิเกมนี้คือเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้2นาทีนั่นเอง ก็คือเราต้องคอยเก็บเนี่ยขวดนาฬิกาทรายไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มเวลาให้ตัวเอง แล้วพอเวลาไปเรื่อยๆประมาณ2นาที ซึ่งเราต้องหลบหนีออกมาจากที่นี่ก่อนเวลาจะหมดนั่นเอง ซึ่งจะออกง่ายๆเลย ก็คือจะออกมาจากตัวเริ่มต้นของเราเลยคืออันนี้เห็นป่ะนาฬิกาทรายยักษ์เนี่ย คือมันจะบอกเวลาว่ากี่นาที ถ้าแบบว่า ขวดนาฬิกาทรายหรือว่าทรายลงไปอยู่ที่ประมาณ30วิ ขึ้นไปในหลอดสีแดง อันนี้คือเราสามารถออกประตูได้แล้วก็ทำการจบเกมไปเลย แล้วก็จะนับว่า quest เราผ่านหรือเปล่านั่นเอง มีคนถามว่าทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ตรงนี้นั่นเองก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเกิดนั่นเอง แล้วแค่ออกไป แค่นี้ ก็คือสำเร็จแล้วแต่ต้องดูก่อนว่านาฬิกาไฟอันใหญ่อ่ะ เวลามันต่ำกว่า30วิไหม ถ้าต่ำกว่า30วินี่คือเราสามารถออกได้เลยนั่นเอง ซึ่งใน quest นี้เราได้เก็บเหรียญไป10เหรียญนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องวนมินิเกมเก็บเหรียญไปงี้เรื่อยๆนั่นเองจนผ่านภารกิจ ง่ายๆเลย ซึ่งมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งคือ ถ้าอยากจะให้ได้เก็บเหรียญเร็วๆ แล้วก็ผ่านภารกิจอันนี้ให้เร็วๆก็คือ เราแค่เก็บเหรียญไปเรื่อยๆ แล้วก็ตกลาวาให้ตายนั่นเอง สาธิตให้ทุกคนดูนะ อ่ะ นี่ ฆ่าตัวตาย แค่นี้เราก็ตายแล้ว ซึ่งตอนที่เราตายเราก็จะได้ quest ไปด้วยนะที่เราเก็บเหรียญมา ซึ่งในเวลาที่เราตายเราก็จะเสียเหรียญทองด้วยนะ นี่นะก็ได้เพิ่มมาอีก โอเคนะขอตัดภาพไปตอนที่นะทำ quest เสร็จเลยแล้วกันนะ เพราะน่าจะใช้เวลานานน่าดูเลย น่าจะได้แล้วนะ ในรอบนี้นะว่านะน่าจะผ่านภารกิจแล้วนะ นะผ่านภารกิจเรียบร้อยแล้ว ง่ายใช่ไหมทุกคน ง่ายใช่ไหม นะบอกว่ามันก็ยากนะ เพราะมันต้องเก็บเหรียญไปเรื่อยแล้วเวลาเราเก็บเหรียญเป็นร้อยเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้ confirm นะว่าจะได้75แบบรวดเดียวในตาเดียวเลยนะ โอเค เรามาด่านต่อไปด่านต่อไป อันนี้ก็จะง่ายๆเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้ยากเลย ก็คือเราแค่ warp ไปในด่าน อันนี้นั่นเองก็คือเป็นด่านที่มีหลายมินิเกมอยู่นั่นเอง เราแค่ใส่หมวกสีฟ้าเท่านั้นเอง แล้วก็ไปเก็บ item อย่างหนึ่งในมินิเกม อันนี้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวน้องจะบอกว่ามินิเกมอันไหนนะเดี๋ยวน้องขอตัดภาพไปตอนที่ ในด่านมินิเกมที่3เลยแล้วกันนะ โอเค ตอนที่เราผ่านมาในด่านมินิเกมที่3แล้วนะ ก็จะเป็นด่านที่เข้าเส้นชัยนะ เราแค่มาตรงนี้ นี่มันก็จะมีไอ้ลูกกลมๆอันนี้อยู่นะ เราแค่กดไปแค่นี้เราก็จะผ่าน quest แล้วนั่นเอง ง่ายใช่ไหม อันนี้คือง่ายมาก โอเค ตัดภาพไป quest ต่อไปดีกว่า สำหรับ quest ต่อไปคือเป็น quest ที่8 quest ที่8นี้ก็จะง่ายๆเหมือนกันเลยนะก็ไม่ได้ยากคือ quest ที่8นี่คือต้องใส่หมวกที่เป็นค้างคาวนั่นเอง ซึ่งหมวกค้างคาวคือจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม และเราก็กลับมาในด่านนาฬิกาทรายนั่นเองซึ่งในด่านนาฬิกาทรายก็จะง่ายๆเลยนะไม่ได้ยาก ก็คือเราวิ่งไปเก็บขวดนาฬิกาทรายให้ครบ100อันนั่นเอง ง่ายๆเลย แค่เราวิ่งไปแล้วก็เก็บขวดนาฬิกาทรายเท่านั้นเลย แต่ในอันเนี้ย มันยังขึ้นยังไม่ได้เลยอันเนี้ย คือแบบนั้นลองหลายรอบแล้วนะ ทำการแบบกระโดดขึ้นมันก็ไม่ขึ้นสักทีขวดนาฬิกาไฟอันเนี้ยคือเราเก็บไปได้ทุกทีเลย คือพอเวลาจะขึ้นได้แล้วแต่มาขึ้นปีนไม่ได้ คือแบบทรมานมากตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้คือนะบอกไว้ก่อนนะตรงเนี้ยคือมันจะมีห้องลับด้วยนะซึ่งมันจะมีขวดนาฬิกาไฟตรงนี้ด้วยแล้วก็มีเหรียญทองให้เราเก็บด้วยนั่นเอง30เหรียญเลยนะ และอันนี้ก็จะเป็นที่มีหีบซึ่งเราต้องไปหากุญแจมานั่นเอง โอเคเราตัดภาพไปตอนที่เราทำ quest เสร็จเลยแล้วกันนะ ทุกคนตอนนี้เราได้นาฬิกาทรายครบหมดแล้วนะซึ่งเราก็จะวิ่งออกไปทางประตูเลยแล้วกัน แค่นี้นะก็จะเสร็จ quest แล้ว เสร็จไหม นี่ไงเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ quest ที่8ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะก็ง่ายๆเลยทุกคนสามารถทำได้นะแค่เก็บนาฬิกาทรายเท่านั้นแหละก็ไม่ได้ทำอะไรมากนั่นเอง โอเคเราไป quest ต่อไปแล้วกัน quest ส่วนในด่านที่9ก็คือจะเป็นด่านที่เราต้องเก็บของนั่นเองก็คือเก็บของส่วนผสมสำหรับทำเค้กนั่นเองให้ครบ200ชิ้นนั่นเอง ก็จะไม่ได้ยากนะก็จะง่ายๆเลย มินิเกมที่เราจะไปคือเป็นมินิเกมเดิมเลยที่มันมีหลายมินิเกมนั่นเอง พอเรามาถึงนะเราแค่ใส่หมวกที่เป็นรูปหมีแพนด้านั่นเองก็คือเป็นสีชมพูนั่นเองเดี๋ยวนะพูดผิดก็คือเป็นสีม่วงนั่นเองแล้วขอตัดภาพไปตอนที่เราทำภารกิจมินิเกมแล้วกันนะ โอเคตอนนี้นะก็มาอยู่มินิเกมอันที่3แล้วนะก็จะง่ายๆเลยคือเราเก็บส่วนผสมอันนี้ อย่างเช่นน้ำตาลอ้อยเนี่ย เราเก็บไปเลยเดี๋ยวเพื่อนอย่าแย่งสิของฉันเพื่อน เพื่อนไปเอาอื่นซึ่ง คะแนนที่มันนับ300ชิ้นเนี่ยก็คือมันจะรวมทั้งหมดเลยนะก็คือเราเก็บอ้อยทั้งหมดเท่าไหร่กี่ชิ้นหรือว่าเราเก็บไข่เท่าไหร่กี่ชิ้นหรือว่าเราเอาถังนมเท่าไหร่กี่ชิ้น หรือจะเป็นไข่ไก่ก็นับไปแล้วแต่ว่ากี่ชิ้น เราแค่เอาไปใส่ในเครื่องทำเค้กนั่นเองก็ตามเวลากำหนดนะเราต้องไปใส่ ซึ่งมีวิธีนะคือเราสามารถดองได้ด้วยนะก็คือแบบดองไปด้วยแล้วก็ใส่ทีเดียวได้ แต่มันจะมีข้อเสียก็คือไม่สามารถใส่ item จำนวน64อันหรือว่าจำนวนจำกัดอันเนี้ยคือไม่สามารถใส่ได้ทีเดียวเลย ก็คือมันจะเป็นการแบบทยอยใส่แบบ4อันอย่างเงี้ย ซึ่งการดองอย่างเงี้ย60อันเนี่ยคือไม่สามารถใส่ได้รวดเดียวเลยอันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะอันนี้คือเราทำให้ดูแล้วก็คือเราได้มาแค่4อันเท่านั้น โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราทำภารกิจเสร็จเลยแล้วกันนะ ทุกคนเราทำภารกิจที่9สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ quest ที่9เนี่ยคือทำเสร็จไปแล้วแต่นะลืมอัดช่วงเวลาที่เราทำเสร็จก็ต้องขอโทษด้วยนะอาจจะไม่ได้เห็นสำหรับ quest ที่9หรือภารกิจที่9เนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คือเราแค่เอาส่วนผสมมาแล้วก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆตามจำนวนนั่นเอง แต่ที่มันยากก็คือเวลารอห้อง คือมันยากมากเวลารอห้องเนี่ยหายากมากการรอห้องแต่ละครั้งในมินิเกมอันนี้คือประมาณ 2-3 นาทีเผลอๆยังไม่ได้คิวด้วยซ้ำโอเคเราตัดภาพมาที่ quest สุดท้ายนั่นเอง quest สุดท้ายก็คือจะเป็น quest ที่กลับมา ในด่านวิ่งแข่งอันนี้นะก็จะง่ายๆเลย คือเราต้องใส่หมวกที่เป็นรูปนกอ่ะ สีชมพูใส่ไปแล้วก็เข้าไปในด่านนี้ ซึ่งวิธีที่เราจะสามารถผ่าน quest ที่10อันนี้ได้ก็คือ เราแค่ไปจุดกระโดดหรือว่าจุดที่มันจะมี จุดที่ให้บินเนี่ย ให้บินแบบบินผ่านได้อ่ะคือมันจะมีจุดนี่จุดเนี้ย คืออันเนี้ยจะง่ายๆเลยก็คือแค่เรามาตรงนี้แล้วก็บินไปเรื่อยๆ บินให้ครบประมาณสัก25นั่นเองซึ่งแต่เราจะใช้วิธีแบบนี้นะก็คือ วิธีแบบกดกระโดดย้ำๆๆๆๆให้มันบินต่อเนื่อง25ครั้งอันนี้ก็ผ่านเหมือนกันนะ เนี่ยกดไปเนี่ยเห็นปะคนที่มาแบบทำเหมือนของเราเนี่ยก็เหมือนกันด้วยเนี่ยวิธีผ่าน quest ง่ายๆนะ ง่ายๆเลยผ่านง่ายๆเลยถ้าทำแบบเนี้ยผ่านแน่นอน25ครั้ง โอเคตัดภาพไปตอนที่เราวิ่งเข้าเส้นชัยเลยนะกันว่า quest จะผ่านไหมสำหรับ quest ที่10อันนี้ แต่บอกเลยว่าตอนนี้กระโดดมันมาก ถึงความจริงเลยทุกคนจะจบ quest ที่10แล้ว โอเคตอนนี้นะคะมาถึงเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะคะผ่าน quest ที่10เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าง่ายๆถ้าใครใช้ trick ของนั้นง่ายๆเลยง่ายมาก แล้วก็ quest สุดท้ายก็คืออันนี้เป็น quest จากกิจกรรมที่ต้องทำรายวันนั่นเองซึ่งอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะเอาไปทำทีเดียวตอนครบ7วันแล้วกันนะสำหรับ quest อันนี้นั่นเอง quest อันนี้ก็คือเราต้องเข้ามาในมินิเกมให้ครบ7วันแล้วก็ทำ quest ทั้ง7ให้หมด แล้วเราก็จะได้ของรางวัลนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะเพิ่งได้ไปแค่3วันนั่นเองซึ่งก็ต้องรอ4วัน โอเคก็จบไปนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้การใช้ trick การผ่านภารกิจทั้งหมดนั่นเองนะ ก็จะไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่บางอันมันก็ยากนะ แล้วก็จะเหลืออีก quest หนึ่งซึ่ง quest ไอ้นั่นนะต้องรอให้ได้ครบ 7 วันก่อน อันนี้คือเราจะมาบอกว่าวิธีผ่าน quest จะผ่านยังไงนะ โอเค ในคลิปนี้ก็ได้มีเพียงเท่านี้นั่นเอง ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้นะ ก่อนที่มันจะหมดเวลานั่นเอง พูดเลยว่าของรางวัลเป็นผ้าคลุมครบรอบ 15 ปี โคตร limited ใครพลาดแล้วพลาดเลยนั่นเอง ก็ในคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย